สวัสดีจ้าพี่น้อง ถึงแล้วถึงแล้วถึงห้องเป็นที่เรียบร้อย ถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้อง ห้องก็ถือว่าโอเคเลย ใกล้ๆงาน เข้ามาที่แรกตกกระใจ เบิ่งแน่เบิ่งแน่ มันหัวอยู่บ่ดิพี่น้องหรือจังไหน มึงดูผู้ มันคือมาแวบคักแท้ ขี่กระโดดหลายบ่ล้มมันเลยออกบ่ สองข้างเลยได้บ่เป็นข้างเดียว แต่ว่าข้างทางคุณจะจะแวบมากกว่า มันนี่ ตกกระใจเลย ตกใจเบิด ห้องก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวสิ ขี่ออกไปเติมลมอยู่ดอก ย่านมันหัว นอนทันตื่นอยู่ อุ๊ มาลากัน อาม ฮอดแล้วฮอดแล้ว โอ้นอนสบายเลย ผ้าก็อุ่นๆบัดนี้พี่น้องเอ้ยหอยก็บ่อยากออกจากผ้าบัดนี้ แม่เพิ่นก็จักซื้อมาให้ลูกชายถูกใจคัก <laughs> ลูก <laughs> ฮะ
หมอลำมาผัดกันทางอีก
จักแล้วเฮามาคนละเส้นนำเขาเจ้า
เอาคือว่าจังซั่น
เอ้าพี่เฮาออกมาเส้นอิหยังอัน เส้นบ่แม่นทางอัน สุรินทร์ สุรินทร์แล้วก็มาเข้าอัน อำเภอวาปีบ่แล้วก็จั่งมาทะลุพี้ เบิ่งเขาเจ้าอันเฮ็ดทางมาสุดจั่งว่ามาเห็นล้อรถตกใจบ่มันรั่วอยู่บ่
เป็นหยัง
มันแวบคักแหม แต่มันมาแวบทั้งสองด้านเลย
ก็ไปเติมลม
นี่สิไปว่าสิออกไปเติมนี่ย้านมันรั่ว มาเห็นที่แรกเอ้ามันรั่วบ่ แต่ว่าก็มันอาจมันเกี่ยวอยู่บ่กับแบบว่าเราขี่ถูกหลุมถูกหยังจั่งซี้นะโดดหลุมโดดหยัง
เกี่ยวอะ อืมแซ่บแต่บักหลาย
อือทางพู้นก็แฟบ ตกกระใจยังวะ ขันแฟบทางเดียวนี่แค่กะสิว่ามันหัวอยู่ใครอยู่ฟังพูดมันก็แบบออกแฟบๆนำ
แล้วขี่รถตกหลุมตัวหนึ่งได้ไหม
บ่ละบัดที่นี่ทางที่เฮามาน่ะนะ ทางที่เฮามาน่ะนะมันเป็นตะลุบแหม เพิ่นเฮ็ดทางหั่นนะ
เดี๋ยวพี่เรามาใช่ไหม
เพิ่นเฮ็ดทางแล้วก็มันเหมือนแบบ เป็นทางที่แบบเพิ่นพากันมาซ่อมมาแซมมันก็เลยเป็นแบบ เนินๆน่ะนะพี่น้องเวลาเฮาขี่มันก็สิตบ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 ไป นกเอี้ยงก็หลายหลายมื้อเช้า ซดนกเอี้ยงไปตัวหนึ่ง <laughs> หมอกก็ หนาแฮงงาม แล้วมาเส้นนั่นน่ะมันมีแต่ไร่แต่นาเนาะ งาม สวยเลยแหละห้อง โอ้มีมีกิ่งไง เออเป็นรีสอร์ทแรกที่เห็นอ่ะ เออ รอรถ รอรถ เซาฮ้อนก่อนพี่น้อง เพราะว่าขี่มาจากบุรีรัมย์ สามชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงครึ่ง อันนี้มีครบทุกอย่างเสีเสียอย่างเดียวเพิ่นบ่มีอ่าการน้ำร้อนนะพี่น้องเนาะแต่ว่าอย่างนี้ก็โอเคแล้ว แอร์เย็นเตียงนุ่มสบาย หกชั่วโมง
ห้องน้ำก็รู้แต่ว่า
หกชั่วโมงสามร้อย
เนี่ย
นี่ถูกแฮง
อะไรขึ้นหน่อย
แต่ว่าเฮาอัน เฮามานี่มันก็เก้าโมงเนาะเก้าโมงก็เลยมันมันจะอยู่ฮอด บ่ายสองบัดทีนี้ก็เลย เพิ่นก็เลยขอนำสี่ร้อยออกได้ทุ่มสองทุ่มว่าซั่นก็เลยว่าบ่ออกฮอดปานพู้นดอกแม่ ออกอยู่ประมาณ ห้าหกโมงนี่ละก็เลยว่า เออผ้าห่มก็บางมา
โอ้โหห้อง
<laughs>
บ่ได้ห้องเหลืองอีกว่ะ
เออ
พ่อแม่เราไปซื้อมาทางไหนบ่ห่มอันนั้น
มาน่ะก็สิได้เอาผ้าห่มอันนั้นแล้วมาห่มพี่น้อง ถูกใจแฮง
มันอุ่นสบายเลยหนึ่ง
บัดทีนี้แฮ่งสิเมื่อคืนนี่หนาวเนาะอากาศเย็นๆหมอกลงแบบเต็มเลย
ขนาดขึ้นรถมานี่ห่มในกะลาบเลยนะ
อืมบัดทีนี้พอมาเจออันผ้าห่มจั่งซั้นน่ะมันเป็นมันเป็นผ้านุ่มๆแล้วก็เป็นขนๆน่ะ มันละอุ่นบัดนี้มันก็แฮ่งสิหลับยาวตั่วบัดนี้
บ่ได้ใหญ่แฮงแต่ว่ามันพอดีตัว
เออพอดีโต บัดทีนี้ห่มในรถในหยังมันก็บ่ได้แบบมันใหญ่จนแบบมันอันนี้นะ
โอ้นึกว่าโทรศัพท์มา
เออ
เอาคือว่าฮอดดุลแล้วคืออะไรก็ได้ยินเสียงจากรถดุลแล้วเด้
เจ๊ เราใส่
มาฮอดดนไป
มี เออ มาฮอดหว่างใดใดนั่นล่ะ ก็อัดคลิป มีแต่ติดไฟแดง กลับไปจอด กินต้มมาม่าอยู่เซเว่นก่อนสิฮอด ก็จักสิกินอิหยังเนาะ กินแนวร้อนร้อนให้มันส่วงให้มันอันนี้ แต่ว่าไคอยู่ ห้องพักอยู่นี่งานก็อยู่ใกล้ใกล้ ประมาณยี่สิบกว่านาทีก็ฮอด
เจ้าหน้าที่ก็
สิบนาที แต่ว่าตอนนี้นั่นทางทางที่เรามาแล้วก็หม้องนี้น่ะเพิ่นกำลังพากัน อ่า เร่งเทอั่น อั่น ถนนน่ะนะ อันดำดำหั้นนะ บัดทีนี้ขี่รถเหยียบนะ โอ้ กระเด็นเต็ม เสียงพรวกพรวกพรากว่าซั้นเนาะ เดี๋ยวอัดคลิปแล้วนี่แค่ก็สิแล่นไปปั๊มน้ำมันไปเติมลมรถก่อน
ตื่นขึ้นมาแล้ว หัวซะแล้วบ่หัว
เออเจ้าย้านว่าตื่นขึ้นมามันรั่วหั้นล่ะ มันก็อ่อนคักโพด บ่ซั้นก็พู้นล่ะตอนออกไป แต่ว่าข้างหนูบ่ต้องห่วงดอกห่วงข้างนี้มันอ่อนแรง
ไปตื่นมาไว้นะจะได้รู้
แต่ว่ามันก็ อั่น อิหยังเกาะมันตกหลุมหลายฝั่งนั้น หลุมมันหลาย ทางแบบคือจั่งทางบ้านเราหั้นล่ะ ทางขรุขระ ไปเตรียมปิดรถปิดหยังก่อนพี่น้อง มีฮอดออดเลย รถก็งามงาม มาขี่อยู่อันนี้เนาะ อยู่บ้านนอกเรา งามคักงามแน่ <laughs> แนวอั่นถูกฝนถูกฝนแล้วก็ไปถูก อ่า ขี้ดิน
ห้องน้ำก็งามงามเลยคือห้องน้ำเรา แต่ห้องน้ำเราบ่ได้
<coughs> ไป เอ้ย เขาเตรียมขนาดแล้ว
อืม เอเส้นไปเย็นเนี่ย
เออตัวน้อยแต่มันก็เย็นอยู่ ก็ว่าแม่นซ้ำอยู่ในห้องบักหลาน่ะบัดนี้
แต่ก็เรื่องของเรามันบ่ค่อยเห็นแบบ
อืมมันแรกๆมันเย็นแต่บ่รู้บ่รู้ว่ามันไปปรับหรืออิหยังผิดบ่ เอาสำหรับพี่น้องจะใส่คลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าเดี๋ยวพากันหาอาบน้ำนอนก่อนบัดนี้พักผ่อนก่อน
ที่